Test one two ดูเหมือนโต๊ะผมจะรกไปหน่อยครับก็ เป็นเคสที่จะแคปไว้สักนิดนึง เป็น Dell รุ่นอะไรเนี่ย อ่านะครับ Latitude Latitude ตัวหนึ่งนี่ อี สี่ อะไรวะเนี่ย เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เอา มองไม่ค่อยเห็นนะฮะ เอา โดนโน่นโดนนี่หมดเอาโอเคไม่เป็นไรครับก็เป็นเคสที่จะทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วปรากฏว่าตัวเคเบิล ตัวเคเบิลที่ใส่ส่วนนี้ครับผมแล้วก็วนลงด้านล่าง กับตัวเมนบอร์ดเอง หายครับผม เรามาดูเรื่อง battery type ก่อน ขอดู battery type นิดนึง battery type battery type อ้าวเราจะแกะทำไมเนี่ย battery type อะไร นะครับก็เป็น เจ หก ศูนย์ เจ เจ็ด เอ้ย <laughs> เจ หก ศูนย์ เจ ห้า พูดผิดพูดถูก อ่ะโอเคครับมาลุยกันก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็นกล้องที่ไว้สำหรับ สโคปชิ้นงาน เป็นกล้องอันนี้ โอเคก็ทำการ วัดแล้วเบื้องต้นจริงๆแล้วก็ตอนแรกผมก็จะไม่แคปนะแต่เห็นว่ามันเอ้ยมันน่าต่อ สายแบบนี้มันน่าเก็บไว้สักหน่อยก็โอเคลุยเรื่อง การ ต่อกันเลย โอเคเดี๋ยวขอบัดกรีส่วนนี้ก่อน เพราะงานนี้จะยากนิดนึงครับเพราะว่ามุมในการบัดกรีมัน ไม่ค่อยมีมุมบัดกรีเท่าไหร่ อ่ะ โอเคคร่าวๆครับก็ได้เตรียมสายเคเบิลตัวนี้มาแล้ว ได้เตรียมสายเคเบิลตัวนี้มาแล้วส่วนหนึ่งครับผมก็ทำการจริงๆแล้วเคเบิลจะต้องใช้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เคเบิลต้องใช้สิบ pin ครับแต่ผมมีแค่แปด ก็เลยต้องเว้นสองขาหลังไว้ ก่อน เพราะว่า มัน หาเคเบิลไม่ได้อันนี้คือผมจะมาทำแล้วเพื่อลอง นะครับถ้ามันใช้งานได้การใช้เคเบิลแบบนี้ใช้งานได้เนี่ยผมก็จะต้อง wiring โดยใช้เคเบิลสิบ pin โอเค ขอทำต่อสักนิดนึงก่อนว่าจะได้ไหม ลุย ก็คิดตรรกะคร่าวๆนะครับผมก็ทำการวัดแล้วส่วนนี้จะเป็นขั้วของ ground นะครับมีอยู่หมดสี่เส้น ฝั่งนี้จะเป็นไฟบวก สามเส้นส่วนสามเส้นกลางจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า ตัว Input Output ไว้สำหรับคุยกับแบตเตอรี่ระหว่างแบตเตอรี่กับเมนบอร์ดก็ เดี๋ยวลุยต่อกันแล้วก็เอามาลองกันว่าจะได้ไหม อาจจะต่อยากนิดนึงเดี๋ยวต่อเส้นเส้นกลางก่อน เดี๋ยวขอต่อเส้นกลางดูก่อนเพราะว่าเส้นกลางเป็นอะไรที่ต่อยาก มันอยู่คนละมุมกันเลย สีเหลืองเอาสีเหลืองลงก่อน จัดไป สีเหลืองมาแล้วหนึ่งเส้น ตามด้วยสีฟ้าเลยครับ สีฟ้าอีกหนึ่งเส้น เอา สีเหลืองผิดโถใส่ผิดตำแหน่ง สีเหลืองต้องตรงนี้ โอเค แน่นหนา สีน้ำเงิน แน่นหนา สีขาว สีขาวสีขาว สีขาวสีขาว อ่ะ สีขาว ได้ไหม แล้วต่อด้วยคือสีเขียวนี่จะเอาไปรวมกับสีดำได้เลยเพราะว่ามัน ผมได้ทำพินไปแล้วว่ามันจะเป็นทั้งหมดสี่พิน แต่เราจะเหลือเคเบิลสีดำสองสีเขียวหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราเอาสี สีเขียวลงส่วนนี้ ครับอ่ะสีเขียวลงส่วนนี้แล้วก็ ที่เหลือก็ใส่ดำสองเส้น ตอนนี้ผมจะต่อเพื่อเทสระบบ เฉยๆครับ ก็ลุยสีแดงต่อเลย สีแดงนี่ผมมีแค่ สองเส้นก็เดี๋ยวเอารวบตรงนี้ไปก่อน เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่การเทส ถ้ามันไวริ่งแล้วมันแบตเตอรี่ใช้งานได้ผมก็จะเอา สายเส้นใหม่มาทำ อันนี้แค่เทสระบบก่อน ดูแล้วเมื่อกี้ไม่ค่อยเนียนเลย น่าจะรอด ถ้าไม่รอดก็ ถ้าเครื่องไม่รอดก็คนก็ไม่รอด ตัวนี้ก็ไวริ่งสายเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมลองกับแบต เดี๋ยวลองกับแบตให้ดูก่อนว่ามันใช้งานได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็ค่อยเก็บสายไฟอีกทีหนึ่ง ลองเสียบก่อน ดันแน่นๆนิดนึง เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม กดเปิดเครื่องเลย แบบ ผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าลองดู ตอนนี้ยังไฟสถานะเครื่องยังอยู่ เพราะตัวเครื่องเอง เหมือน แบตซีมอสไม่มี เหมือนไม่เก็บแบตซีมอสนะ ผมเปิดเครื่องอยู่ มันเปิดเครื่องได้ครับ แต่ผมจะดูแจ้งเตือน แจ้งเตือน alert ตรงนี้ ว่ามันจะเตือนเรื่องแบตหรือเปล่า ลองดูนิดนึงว่ามันจะแจ้งเตือนเรื่องแบตหรือเปล่า power ยังติดอยู่ คือเขาทำการวน รี recheck สองรอบแล้วครับผม อ่า โอเคครับ มาเรียบร้อย เดี๋ยวดู status แจ้งเตือนนิดนึง โอเค การแจ้งเตือนก็มีแค่ time out ครับ นอกนั้นไม่มีอะไร กดปิดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ผมกดใหม่อีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นเร็ว ถ้าแบตเตอรี่ ตรงสเปคเขา การทำสายไฟตรงก็น่าจะต้องขึ้นเร็ว อ่า โอเคครับ ผ่าน แล้วต้องไม่ติด อ่า โอเคครับ อัน อันนี้เป็นแค่ว่าไม่มีอะไรบูตเฉยๆ โอเคนะก็ success ครับ เจอกันคลิปหน้า